ความฝันของสตีฟคือการขุดในถ้ำต่างๆ เขาหลงใหลในการขุดมาตั้งแต่เด็ก แต่ทุกครั้งก็จะมีชายชรามาห้ามเขาไว้ แต่ความหลงใหลของสตีฟก็ไม่เคยสิ้นสุด วันหนึ่ง เขารวบรวมความกล้าและไปหาชายชรา เขาฉวยโอกาสจากอายุของชายชราหลอกล่อ จนเข้าไปในถ้ำได้ ขณะขุดเขาเอามือสอดเข้าไปในหิน และพบคริสตัลสีฟ้าเรืองแสง ทันทีที่เขาจับคู่คริสตัลกับลูกแก้ว แสงสว่างจ้าก็วาบขึ้น และประตูลึกลับก็เปิดออก สตีฟรีบเข้าไปในประตูนั้น และพบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่แปลกประหลาดราวกับวิดีโอเกม ในโลกใหม่นี้ สตีฟสามารถสร้างอะไรก็ได้ด้วยมือของเขา เพื่อหลีกหนีความเหงา เขาจึงผูกมิตรกับสุนัข เมื่อใดที่สตีฟเบื่อ เขาจะเล่นกับสุนัข แต่แล้ววันหนึ่ง สุนัขของเขาบังเอิญเดินเข้าไปในประตูวิเศษ สตีฟวิ่งไล่ตามไป โดยไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องมาลงเอยที่โลกของหมู กษัตริย์ที่นั่นเห็นคริสตัลในมือของสตีฟและคิดว่าด้วยคริสตัลนี้เขาสามารถโจมตีโลกได้ เขาจึงจับสตีฟและขังเขาไว้ แต่สุนัขของสตีฟแอบขโมยกุญแจมาได้ ทั้งคู่จึงหลบหนีไปได้ สตีฟต้องการให้โลกปลอดภัย เขาจึงมอบคริสตัลให้สุนัขและบอกให้มันไปซ่อน สุนัขกลับมายังโลกและซ่อนคริสตัลไว้ในที่ปลอดภัย ทันทีที่คริสตัลและลูกแก้วแยกออกจากกัน ประตูวิเศษก็ปิดลงตลอดกาล และสุนัขก็พลัดพรากจากสตีฟไปตลอดกาลเช่นกัน หากอยากดูต่อ แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย